นี่ครับโอ้โห ดงปลาเสือพ่นน้ำแล้วเนี่ย สวัสดีครับพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ เราจัดปลาน้ำจืดกันมาหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พามาน้ำเค็มกันบ้างนะ กับคลองน้ำเค็มนะครับที่บ้านสะพานหินเนาะเป็นคลองน้ำเค็ม ในหมู่บ้านของผมเองนะวันนี้จะมาล้อมอวนนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเขาเรียกว่า น้ำแห้งตอนกลางวันนะเนาะก็น้ำในคลองก็จะลดเหลือน้อยๆแบบนี้นะ เราก็จะเอาอวนเนี่ยเอาข่ายนะครับด้านหลังเนี่ย มาล้อมเป็นกำๆเวิ้งๆนะเพื่อล้อมพวกปลา โก๊ะปลากระพงแดงปลา ที่อยู่น้ำก่อยอะครับหลายๆอย่างนะปลากระบอกพวกนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้ว่า จะหมานไม่หมานเนาะจะได้ปลาอะไรให้ดูกันบ้างนะครับ นี่นะครับเจ้าเก่าเจ้าประจำนะพานมิตรครับ <laughs> อยากกินปลาน้ำเค็มมั่งใช่ไหมวันนี้น้ำจืดเยอะแล้วนะ แต่แฟนคลับ FC เนี่ยเรียกหาปลาชะโดนะครับปลาชะโดเนี่ยยากนิดนึงนะมันต้องสะสมเหยื่อก่อนนะ <laughs> ช่วงนี้เป็นไง
ยังหาเหยื่อไม่ได้
ยังหาเหยื่อไม่ได้เนาะก็เดี๋ยวไว้ทำให้ดูเรื่อยๆนะเดี๋ยวสะสมเหยื่อก่อนนะครับวันนี้มาหาปลาน้ำเค็มกันก่อนเนาะกับเจ้าถิ่นนี่นะฮะ พานต้อยของเรานะครับวันนี้เดี๋ยวมาเล่นน้ำกันฮะน้ำแห้งๆแบบนี้เนี่ยน้ำใสมากๆครับคลองเนี่ยมันเป็นคลอง น้ำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน้ำกร่อยๆเนาะมันก็ไม่เค็มจัดนะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ดันขึ้นมาจากทะเลเนาะแล้วก็มาชนกับตัวลำธารน้ำจืดด้านภูเขาด้านนู้นนะครับเนี่ยพอมามันจบกันเนี่ยมันจะกลายเป็นออกน้ำกร่อยๆเนาะมันก็ ปลาช่อนก็มีครับแล้วก็ ปลา นิลก็มีปลากระบอกก็มีปลากระพงแดงกระพงขาวมีหมดเลยครับ แต่ว่าวันนี้จะได้ตัวไหมเนี่ยเดี๋ยว ต้องลุ้นกันนะไปกันครับ
น้องมืดแก่
นี่นะครับ
ตุกนั่น
อวนเนาะเขาเรียกว่าอวนล้อมนะแบบนี้ครับ ตะข่ายเนี่ยกว้างสักประมาณ15เซนนะแล้วก็ยาวมากๆเลยครับหนุนวางล้อมโอบ เซิงปอนะครับหนุนไปทางนู้นเนาะเพราะว่าเราเห็นฝูงปลามันอยู่ด้านในนะครับ เราก็ล้อมปิดมันทั้งหมดเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราเอาอวน ที่เป็นตะข่ายพลาสติกเนี่ย5เซนเนี่ยล้อมอีกทีเพื่อ ดักปลาโกนะหรือว่าปลาทางใต้เรียกว่าปลาขี้ตังครับก็เรือนั่งไปกัน3คนนะ <laughs> ปิ่มน้ำอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวมีงบประมาณจะจัดใหญ่กว่านี้นะตอนนี้ก็เอาเท่าที่มีไปก่อนเนาะ นี่ฮะ ขยับมากไม่ได้นะ มีจมนะ <laughs> ไปครับ นู่นนะครับนายพรานเริ่มตีน้ำไล่จาก เซิงปอจากกำออกมาแล้วนะเพื่อให้ปลามันตื่นครับให้มัน ตะลวดวิ่งหาอวนเนาะ <laughs> ต้องไล่ให้มันออกจากกำไม่ได้นะ รู้สึกเหมือนเงียบมากๆเลยนะ ตอนมาล้อมเนี่ยปลาอยู่ในวงล้อมอวนเนี่ยเยอะมากๆนะครับ มาลุ้นด้วยกันนะว่าจะได้เห็นตัวมั้งไหม โดนนะในพรานบอกมาติดอวน5 เซนนะครับดู ปลาอะไร โอ้
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ดอกหมากหรือเปล่าฮะ
เหมือน
หรือกระพงดำหรืออะไรยังไงสักอย่างหนึ่งแต่ตัวใหญ่มากครับผม เอ๊ปกติดอกหมากเนี่ยตัวมันจะขาวเงินนะ
อันนี้มันเหมือนปลาไอ้นั่นน่ะ
เอ๊ปลาอะไรวะ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยใครรู้นะบอกหน่อยนะครับ <laughs> คนมาหาก็ ไม่น่าจะจำได้นะเพราะแต่ว่ามันคล้ายดอกหมากมากเลยครับ แต่ถ้าเป็นดอกหมากเนี่ยโอ้มันก็ใหญ่นะไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้ครับ โดนแล้วครับ ห่อเสื้อไป
หอเสียกระตำพุงแตกเองดูน้ำหลังมาเนี่ย
<laughs> อ้าวนี่ครับหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับวันนี้ ปากนี้ล้อมเนี่ยสรุปว่า เก็บตอนแรกได้แค่ตัวเดียวเนาะ แล้วก็อวนหัวใหญ่เนี่ยอวนเขียวเนี่ยก็ สาวขึ้นมาแล้วนะครับไม่ติดปลาเลยนะไม่รู้ว่ามันไปออกช่วงไหน ตรงไหนเนาะก็เดี๋ยว มาเก็บหัวเล็กนะ5 เซนครับแล้วเดี๋ยวไปหา กำใหม่เวิ้งใหม่แล้วก็ปล่อยใหม่เนาะ ปลาสวยงามนะ นี่ครับ เดี๋ยวจับไปถึงก่อน นี่ครับผม สวยเลยนะ เขาเรียกว่าปลาเสือพ่นน้ำนะครับ นี่นะไม่ใช่เสือตอนะครับเสือตออีกอย่างนะครับเป็นปลาน้ำจืดเนาะ อันนี้ปลาออกน้ำก่อยๆน้ำเค็มนะครับปลาเสือพ่นน้ำโอ้ตัวสวยเลยครับนี่ เดี๋ยวพานมิตรเก็บมาเรื่อยๆก่อนนะเดี๋ยวถึงฮะ ปลาอะไรฮะ ตรงนี้ โอ้ไอเขี้ยวนะกระพงแดงครับ แต่ว่า ตัวไม่โตเนาะแล้วไม่รู้ติดตั้งแต่ตอนไหนนะตายแล้วเนี่ย ถ้าเป็นก็จะได้ปล่อยอยู่นะเพราะว่าตัวมันยังไม่โตนะครับ ใหญ่ๆนี่โอ้ตกสนุกมากนะปลากระพงแดงเนี่ยฮะ ติดไม่นานนะตายแล้วปลาพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเก็บไปทำกับข้าวเนาะ ถ้าเป็นก็จะปล่อยมันอยู่นะครับพันมิตรเนี่ยเดินน้ำแค่คอแล้วนะ <laughs> เก็บอวนหัวนี้ฮะ ข้างหน้ามีปลาเสือพ่นน้ำติดอยู่ตัวเป็นนู่นนะดินกระเด้วกระเด้วอยู่นะ
ไปไม่ได้แล้ว
เกาะเรือไปเกาะเรือไป
ถูกหมวก
อ๋อดูนะครับจะยกอะไรให้ดู นี่นะ นี่ครับโอ้โห เป็นฝูงเลยครับนี่ ปลาเสือพ่นน้ำล้วนๆเลยนะ โอ้เป็นดงเป็นฝูงเลยฮะดู สุดๆเลยครับ ติดเยอะมากๆนะน่าจะโดนทั้งฝูงติดทั้งหมดนะฮะ นู่นเป็น10 กว่าตัวเนาะ ข้างล่างก็ยังมีอีกนะนี่ นี่ครับ แล้วบางตัวนี่ก็ใหญ่ฝ่ามือเลยนะ โอ้แจ่มครับผม เราต้องแวะริมฝั่งขึ้นมาสางอวนก่อนนะครับ นี่ ปลดแล้วนะ เสือพ่นน้ำเนี่ยไม่ได้อยู่ในบัญชีสัตว์สงวนหรือสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ หลายๆท่านเข้าใจผิดเนาะว่ามันเป็นปลาคุ้มครองนะ การล่าเนี่ยล่าได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายเนาะแล้วก็ ไม่ติดคุกนะครับ มันต้องเอาอวนขึ้นมาสางออกแบบนี้นะเพื่อที่เราจะได้ไปล้อมอีกนะครับ ติดขยะติดไม้เยอะเนี่ยต้องเอาออกให้หมด
เนี่ยติดสะกลัวรุดอยู่นะมึง
<laughs> น่าจะโดนฝูงมันนะครับ ติดทั้งฝูงอ่ะ มาดูนะ วงนี้ครับได้ไหม ล้อมแล้วก็ไล่ปลาไปแล้วนะครับ ตีปลานะพอดีเห็นฝูงปลา ไอโก้หรือขี้ตังอยู่ประมาณสัก10 กว่าตัวเนาะแล้วก็ ล้อมอวนปิด เขาเรียกอะไรปิดกำปิดเซิงปอครับ ปิดเวิ้งปอ แล้วก็ไปไล่น้ำเขย่า กำออกมาให้ปลามันดิ้นออกมาเนาะเดี๋ยวมาดูครับว่าได้ไหม โอ้โดนครับ โอ้เสือพ่นน้ำอีกแล้วโอ้โหดูตัว โอ้ติดเยอะเลยครับ นี่ 4-5 ตัวแล้วเสือพ่นน้ำ ยังไม่เห็นปลาโก้เลยนะ แล้วตัวฝ่ามือเลยครับ ใหญ่ๆมากเลยอะ
ปลามขึ้นมาด้วยโอ้เอาขึ้นมาหมดเลย
เนี่ยค่อยๆสาวเก็บอวนเรื่อยๆนะ นี่ฮะ เสือพ่นนูนติดโอ้นู่นเสือพ่นน้ำอีกแล้ว โอ้ติดแต่เสือพ่นน้ำฮะ ตัวใหญ่ๆมาก โอ้เนี่ยฮะติดขึ้นมาแล้ว4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวเนาะโอ้โหเสือพ่นน้ำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้ย
ติดกับไม้นะครับเดี๋ยวดันเรือออกมาก่อน
เอ้ย
น้ำอ่ะ
กำน้ำมาดิ
<laughs>
ขาด เอ้ย ขาดเข็ดแล้ว หลุด ขาด
หักมาก่อนนะ
โอ้
นี่ฮะเสือพ่นน้ำยังติดมาตลอดเลยนะ ต่อเนื่องครับเดี๋ยว
จับไม่ทัน
วันนี้นี่มาลุยดง เสือพ่นน้ำโดยไม่ได้นัดหมายเลยนะปกติไม่ได้มาล่ามันนะครับ แต่ว่ามาเจอฝูงพอดีเลย เห็นนะตอนแรกเห็นเป็นฝูงปลาขี้ตังนะครับปลาโกเนาะ นู่นครับ จะหมดหูอวนแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้น ก็ยังติดอย่างต่อเนื่องนะเนี่ยเสือพ่นน้ำล้วนๆเลยนะ ไล่ปลาโกไม่ออกจากเซิงนะครับ โอ้เสียดาย ติดแต่เสือพ่นน้ำแต่เสือพ่นน้ำนี่ก็ใหญ่ๆฮะ แล้วก็โคตรเยอะเลยครับผม ล้อมทีแรกเนี่ยเราก็ได้ประมาณสัก ราวๆสักเกือบ10ตัวเนาะก็เอาแต่ใหญ่ๆไว้นะครับเล็กๆเราปล่อยไปหมดเนาะ ตัว ที่เหลือเนี่ยปากเนี่ยมีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้นี่ แขกไม่ได้รับเชิญครับนี่ <laughs> ปูดำครับผม ติดมายังไงวะเนี่ย ตัวหนึ่งนะครับ
แยก
โอ้โหแล้วก็ติดไม้ติดอะไรเต็มไปหมดเลยนี่ โอเคก็ขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะก็เดี๋ยว กลับไปปลดปลาดูปลาสรุปปลากันที่บ้านนะครับ ขอตัว <laughs> อันนี้ตัวแรกนะที่ได้ น่าจะเป็นดอกหมากแหละครับเนี่ย <laughs> ดูแต่ละตัวฮะ เต็มอวนเลยครับ นี่นะ ปลาซ่ายังมีติดนะครับเนี่ยครับ <laughs> ปลาซ่าปลาขี้ขมก็อยู่น้ำเค็มด้วยนะ มันเป็นช่วงน้ำจืดต่อกับน้ำเค็มเนาะมันก็จะก่อยๆนะมันก็จะมี พวกปลาน้ำจืดที่มันอยู่ได้ก็มีนะครับดูแต่ละตัวที่พานมิตรจับฮะ ฝ่ามือครับ นี่ฮะ โอ้ เป็นดงเลยครับเสือพ่นน้ำล้วนๆเลยนะ ปกติที่ไปล้อมเนี่ยคือเป็นฝูงปลาโก้นะปลาขี้ตังฮะแต่ว่าไม่ติดเลยนะปลาขี้ตัง ไปโดนฝูงปลาเสือพ่นน้ำเต็มๆเลยครับ อยู่ในเซิงปอเนาะ นี่นะครับทั้งหมดเนาะ ก็เป็นปลาเสือพ่นน้ำนะครับส่วนใหญ่นะแล้วก็ ที่ได้วันนี้นะนี่ น่าจะเป็นปลาดอกหมากเนาะตัวหนึ่งแล้วก็ อันนี้ปลาซ่านะครับขี้ขมตัวหนึ่งนะ แล้วก็มีกระพงแดงน้อยนะตัวหนึ่ง แต่หลักๆเนี่ยนี่เลยครับ โอ้โห ใหญ่มากๆเลยครับเนี่ย เสือพ่นน้ำนะ แต่ละตัว ถือว่าได้อยู่ได้กินนะครับแบบนี้เนาะ ก็ย้ำกันอีกทีนะครับว่าปลาชนิดนี้เนี่ยเรียกว่าปลาเสือพ่นน้ำนะครับ ยังไม่ได้เป็นสัตว์คุ้มครองเนาะก็คือถ้าใครหาใครล่าเนี่ยก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ก็ บางที่เนี่ยเป็นปลาเลี้ยงเป็นปลาสวยงามก็มีนะครับมีขายอยู่ตามร้านปลาสวยงามด้วยเนาะ แต่ว่าวันนี้ผมเห็นตัวมันใหญ่มากครับแบบเนี้ยก็อยากจะลองกินสักทีเนาะไม่เคยกินเลยนะครับปลาแบบนี้นะ ปกติเนี่ยถ้าได้ตัวเล็กๆย่อมๆได้ไม่กี่ตัวเนี่ยผมก็จะปลด แล้วก็ปล่อยกลับคืนไปหมดเนาะจากที่เห็นหลายๆคลิปนะครับแต่ว่าคลิปเนี้ยปลาอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เลยได้ปลาไม่ค่อยได้ปลาอื่นสัก 2-3 ตัวเองก็เลยว่า ขอเอาปลาเนี่ยมาลองกินสักทีครับว่าเนื้อมันเป็นยังไงเนาะ แบบนี้นะครับ แล้วส่วนตัวเล็กๆเนี่ยที่มันติดมาเยอะๆเนี่ยความจริงเนี่ยมันได้เยอะกว่านี้มากนะครับ ที่ติดอวนเนาะ แต่ว่าผมปลดตัวเล็กๆย่อมๆเนี่ยปล่อยคืนไปหมดนะครับ ก็เหลือแต่ตัวใหญ่ๆที่สวยแบบนี้เนาะ กะว่าเอามากินสักมื้อนึงนะครับ <laughs> และเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป เมนูพื้นบ้านสำหรับทำปลาเสือนี่ด้วยเนาะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะช่วยผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเนาะและเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ